ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็พบพ้อกันกับบรรยากาศซื้อหญ้ามาให้งัวเนาะจ้าพี่น้องค่ะ อันหญ้าปลูกบักหลายก็ใหญ่บ่ทันค่ะงัวหลายโต มาอัปเดต ราคาหญ้ากันค่ะมื้อนี้ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งจ้าเบิ่งราคาหญ้า มัดละห้าบาทเด้อจ้านี่ นี่พี่น้อง มัดละห้าบาทสั้นๆเด้อพี่น้องนี่นี่ นี่ค่ะ ยี่สิบมัดร้อยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ หญ้ายี่สิบมัดร้อยเอาไหมพี่น้องเบิ่งคักๆทั้งพี่ นี่ สั้นๆค่าแขนผู้ขานี่เด้อนี่ค่าศอกนี่นี่ นี่ปลายนี่ เงาพี่น้อง นี่จ้ะ ตอนนี้ราคาหญ้าโอเคนะคะราคาหญ้ากินนี่นี่ขายดีมากเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันเป็น อ่าช่วงนาฤดูแล้งเนาะค่ะ มันต้นหนาวหญ้ากะบ่ใหญ่ช่วงหน้าฝนฤดูฝนหญ้ากินนี่ก็จะบ่ค่อยแตก เพราะฉะนั้นมันเฮ็ดให้หยุดการเจริญเติบโตนะคะมันจะฟื้นโตยาก ของเก๋กับปลูกไว้บักหลายค่ะมันก็ยังมันก็ยังบ่พองัวเนาะค่ะ นั่นค่ะพี่น้องก็กำลังพึ่งปงเนาะค่ะนี่ นี่ก็ใหญ่บ่ทัน มื้อนี้ก็ได้ไปซื้อมาให้งัวค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ ราคาหญ้าเฮาตอนนี้อยู่ที่มัดละห้าบาทนะคะกำละห้าบาทนี่จ้ะ เล็กนิดเดียวนะคะ ให้พี่น้องปลูกหลายๆเด้อจ้ะเด้อคันบ่มีงัวก็ปลูกขายค่ะสร้างรายได้เป็นอย่างดีเด้อจ้ะนี่เด้อ สร้างรายได้ให้พี่น้องได้เป็นอย่างดีเด้อค่ะหญ้ากินนี่ อ่าทุกมื้อนี่เขาจะนิยมปลูกกินนี่บอมมาซานะคะเพราะว่ามัน อ่า ทนทนต่อโรคนะคะ การแตกกอนี่มันกะมันกะสูสีกันกับ อ่าหญ้ากินนี่สีม่วงนะคะแล้วก็ลำต้นใหญ่แล้วก็ยาวถ้าเฮา อ่าวัดน้ำหนักนี่มันสิได้ดีนะคะแต่ว่านี่มันสั่นเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะรอยต่อระหว่างหน้าฝนกับหน้าหนาว แล้วก็หญ้าขายดีมัน มันใหญ่บ่ทันคนค่ะทันงัวค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็ตัดสั้นๆจังซี่ค่ะพี่น้องนี่สั้นๆซ้ำนี่ตะกี้นั่นยาวค่ะยาวเป็นเมตรกว่า สูงยาว ตกมัดละห้าบาทเดี๋ยวนี่สั้นๆค่าศอกนี่พี่น้อง ค่าศอกนี่ค่ะ ประมาณฟุตกว่าๆค่ะ มาละห้าบาทเด้อจ้ะนี่ มื้อนี้ก็เอามาฝากมาตอนพี่น้องค่ะจักหน่อย นะคะอัปเดตราคาหญ้าตอนนี้เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกให้พี่น้องพิจารณาในการปลูกหญ้าขายค่ะอีก รายได้หนึ่งสร้างอาชีพได้เป็นอย่างดีนะคะ นี่พี่น้อง เต็มรถกระบะเพียงกระบะพอดีพอดีค่ะ ซื้อมาสี่ร้อยบาท นะคะ นี่จ้ะใหญ่บ่ทันงัวหลายก็หญ้า ก็เลยต้องไปซื้อเพิ่นค่ะ งั้น เอฟ ซี มีค่ะเอามาขายให้เด้อช่วงนี้หญ้าผู้ขาปลูกใหม่ ลงแพงโกลากับบ่ทันใหญ่ค่ะ ข้าวโพดก็ใหญ่บ่ทัน นี่จ้ะ งัวขังคอกบ่ได้ปล่อยคือหมู่ค่ะก็เลย ก็เลยได้ซื้อให้กินนะคะเพราะว่าบ่ทันได้ฉีดวัคซีนลัมปี ก็บ่ทันกล้าปล่อยค่ะก็ยังอยู่ในคอกอยู่นะคะ ก็เลยต้องใส่หญ้าหลายค่ะช่วงนี้หญ้าก็ใหญ่บ่ทัน จ้ะ นะพี่น้องคะอัปเดต เล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะคลิปหน้าจังเจอกันใหม่ค่ะมื้อนี้ก็โชคหมานค่ะ ได้ลูกสาวใหม่ค่ะ ในฟาร์มคอด คอดเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้ตัวแม่เนาะค่ะ โชคหมานมื้อนี้จังไดกะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะเอาหญ้าไปเพิ่นกินก่อนพึ่งคอดเนาะค่ะยังไม่ได้กิน ว่าได้กินหญ้าอยู่ กำลังเฝ้าน้องจ้ะท่านผู้ใดว่างก็มากินน้องงัวนำกันเด้อจักหน่อยเด้อพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ